เพียสบอกฉันทีว่าได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วเพราะว่าฉันเหนื่อยชิบหายเลยว่ะ
คาร่าน่ะสิ เธอ
เลิกไปซะเถอะแค่นี้ก็มีเรื่องให้ห่วงพออยู่แล้ว
เธอตายแล้ว
โอ้ไม่นะ ให้ตายสิวะ
ฉันกำลังกลับไป แต่เวลาจบเรื่องทุกอย่างแล้ว
One of Chicago's most notorious personalities, Dermot Lucky Quinn, is dead. Quinn was believed to have mob ties with the Chicago South Club for many decades, but no criminal charges were ever brought against him. Police say Quinn died in a
กำลังจัดเก็บไฟล์ สามเปอร์เซ็นต์ หวังว่าจะไม่ถือกันนะ ฉันเอาของในสต็อกแกมานิดหน่อยคงทำให้เราสูสีขึ้นมาบ้าง
เออ ใช่ แน่นอน อยากได้แล้วก็เอาไปเถอะ
อีกไม่นานพวก Fixer ก็จะมาหายใจรดคอฉันแล้ว ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโรสตายไปแล้ว เธอน่าจะถอยเฉาไปแท้ๆ
ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าบลูมเป็นคนวางแผนฆ่าเธอ
ให้ตายเอเดน แกไม่รู้หรือว่าพวกมันไม่ได้ทำ รู้ไหมฉันเห็นหลายอย่างที่ไม่เข้ารูปเข้ารอย โกงสัมปทาน ซื้อเสียง ทั้งหมดที่ต้องมีคือทีม พี อาร์ ที่คอยกลบเกลื่อนให้ หลังจากโรสตาย พวกมันก็สร้างไอ้นี่ขึ้นมา ทีนี้ฉันไม่รู้กลไกของมัน แต่รหัสนั่นมันอันตรายมาก เกี่ยวกับเอิม ฟังดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่หรอกนะ แต่มันเกี่ยวกับเบลอะไรสักอย่างนี่แหละ
เบลเวเทอร์ นั่นคือสิ่งที่มันต้องการ
แกต้องเผารหัสนั่นทิ้งนะเพื่อน ส่วนที่เหลือ ฉันไม่สนว่าแกจะทำอะไรกับมัน รู้ไหมเอเดนฉัน ฉันเสียใจด้วยเรื่องคาร่า
ฉันก็เหมือนกัน
ทั้งหมดนี่มันว่าสิ้นดี ไม่ว่าแกคิดยังไงก็ตาม ระวังด้วยเอเดน เมื่อไฟดับแล้ว เรื่องร้ายๆมักจะเกิดขึ้น กำลังจัดเก็บไฟล์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
กำลังจัดเก็บไฟล์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณมั่นใจไหมที่จะอัปโหลดไฟล์
คุณมั่นใจไหมที่จะอัปโหลดไฟล์
กำลังอัปโหลดไฟล์
กำลังอัปโหลดไฟล์
ถึงดับเบิลยูเคซี
ถึงดับเบิลยูเค ซีที
ที วี
วี
Where several of Bloom's top executives are now being questioned about a series of graphic sex videos leaked online.
Is not clearly visible in the cell phone's video. Her badge number is.
ฟีดข่าว ดับเบิลยู เค ซี ที วี สำนักข่าว ดับเบิลยู เค ซี ที วี ข่าวด่วน มีภาพหลุดออกมาซึ่งเชื่อมโยงเทศมนตรีรัชมอร์เข้ากับเหตุการณ์ฆาตกรรมลอสวอชิงตัน ฝ่ายหญิงนั้นเป็นอดีตลูกจ้างของ ซี ที โอ เอส ซึ่งมีการรายงานว่าหายตัวไปมาแล้วปีกว่า เทศมนตรีรัชมอร์ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นใดๆ แต่คำแถลงจากศาลาการได้กล่าวว่าเป็นวิดีโอปลอมที่ทำขึ้นโดยกลุ่มแฮกเกอร์เดดเซ็กเพื่อลดความน่าเชื่อถือของเทศมนตรี หลังจากที่เราเจ็บปวดมาเกินทนแกเลยจะยอมมันทิ้งไปงั้นเหรอ จะทำมันลงไป บ้าไปแล้วเหรอ
ฉันไม่รู้อีกแล้ว แต่ที่รู้คือนิกกี้ปลอดภัย และฉันรู้ว่าแกต้องชดใช้ให้คาร่า
แกคิดว่าที่แกทำไปทั้งหมดนี่เพราะว่าแกเป็นฮีโร่หรือไง อ่านข่าวของแกเองเหอะ แกเป็นภัยคุกคามของเมืองนี้ แกแล้วก็ความตอแหลของแก งั้นก็มาเลย มาจัดการซะเซ่ให้เรื่องมันจบไปเลย โอ้แต่ฉันเริ่มบอกแกอย่างหนึ่งว่ะ แกชอบแน่ ฉันปลดล็อก ซี ที โอ เอส อย่างสมบูรณ์แบบ ฉันอยู่ในระบบแล้ว ส่วนแกก็อยู่บนเวทีแถวหน้า
ที่บน
คือฉันมาคอยรถไฟอยู่ตอนนี้ แล้วตอนนี้ไฟมันก็ดับเนี่ย
ฉันรับรองได้เลยว่านั่นแค่เริ่มต้น เดเมียนได้ access ซี ที โอ เอส แบบเต็มที่แล้ว
ให้มันข้ามศพให้ไปก่อนเถอะ ใครมันจะยอมให้เจ้าหนู ซี ที โอ เอส ของฉันโดนไอ้สับลังเคนนั่นควบคุมได้ยังไงกัน มีจุดอ่อนที่มันไม่รู้ รีบไปที่นั่นแล้วปิดมันซะ มันจะหยุดได้ชะงักเฉียวแล้ว
ฉันจะโทรหาแกตอนไปถึง ดีใจที่แกกลับมานะ
ฉันชอบทำตัวให้เป็นประโยชน์อยู่แล้ว ซี ที โอ เอส มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของความฉลาดของมนุษย์จริงๆ ระบบต้นแบบสำหรับเมืองต้นแบบสำหรับพลเมืองต้นแบบ ถ้าเราสงสัยจริงๆว่าปรุงจะพูดยังไงเรื่องที่ระบบมันโดนแฮกง่ายขนาดนี้ คงปะทะคารมกันน่าดูแฮกเกอร์ โอ้ใจเย็นนะ ซี ที โอ เอส ของเราก้าวหน้าที่สุด blah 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 ยโสสุดๆเลยเอเดน แกเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง แต่แกรู้ดีอยู่แล้วนี่ ใช่ไหม
One of Chicago's most notorious personalities, Dermot Lucky Quinn, is dead. Quinn was believed to have mob ties with the Chicago South Club for many decades, but no criminal charges were ever brought against him. Police say Quinn died of a heart attack after a charity event in his five-star hotel, the Merlaut.
บ้าจริง ผ่าน firewall ไปไม่ได้ ที่บนอาจจะรู้อะไรก็ได้ มันบล็อกเรา เราต้องตัดการเชื่อมต่อมัน
โอ้ยชิบหายเอ้ย ฉันมีความคิดอยู่อย่างหนึ่ง แต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันทำ มีคนตาย
แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็มีคนตายอยู่ดี ว่าต่อ
เครือข่าย ซี ที โอ เอส ทั้งหมดเชื่อมต่อกับดาวเทียม มันทำงานเป็นเหมือนวาล์วนิรภัย ซี ที โอ เอส ฉันมีไวรัสทำเองอยู่ ร้ายสุดตีนไปเลยล่ะ แกต้องติดตั้งมันในจุดสามจุด
มันทำอะไรเหรอ
แน่เราว่าจะใช้จัดการเพื่อนแกได้
ท่าทางจะไม่น่าอภิรมย์แน่ๆ
แกไม่รู้ถึงครึ่งหนึ่งของมันด้วยซ้ำสหาย พอติดตั้งเสร็จแล้วโทรหาฉัน เราจะทำให้มันถูกต้องเอง